ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้ แอดจะลงรัฐบาลไทยเนาะค่ะ รัฐบาลไทยจะเป็น อ่าเด่นบนล่างเนาะค่ะ เด่นบนล่าง นะคะ มีเด่นบนล่างหนึ่งตัวเนาะค่ะ เด่นบนล่างตัวเดียว เนาะค่ะ ไปได้ อ่าทั้งหลักร้อยนะคะมีมีมีงวดที่ไปหลักร้อยคือกัน เนาะค่ะ ค่ะ ไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องก่อนเนาะ คำเตือนทางช่องทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง จับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ไปเบิ่งสูตรนี่กันเลยเนาะค่ะ ปรับไปปรับมาอ่า กะอยู่นะคะ จริงๆแล้วสูตรนี้เป็นสูตรเก่า อาจจะโดนแล้วนะคะหลุดไป หลุดไปนานมากเลยพี่น้องแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ แอดยังเฮ็ดไว้อยู่ในเล่มเนาะค่ะ ยังเฮ็ดไว้อยู่ในเล่ม ก็เลยเห็นเดินต่อเนาะค่ะ เห็นเดินต่อ ก็เลยเอามาลงให้พี่น้องเดินต่อจาก อ่าช่วงนั้นมากกะหลายมือคือกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกงวดติดเนาะค่ะ หกงวดติด นี่ค่ะพี่น้อง หกงวดติดไปเบิ่งเนาะค่ะงวดใดเขาตัวใดแน่นะคะ ได้เลขศูนย์กลับมาที่ศูนย์ศูนย์เลยเนาะค่ะ อากาศเย็นพี่น้องบ้านแอดเย็นเจี๊ยบเลยตอนนี้ อยู่ทงหน้าพร้อมเนาะค่ะ งวดถัดมาได้เลขสองนะคะ เข้าที่ สามสอง งวดต่อมาได้เลขสามเนาะค่ะ เข้าที่ สามแปด งวดต่อมาได้เลขสาม เข้าที่สี่สามเนาะค่ะ งวดต่อมาได้เลขหนึ่ง เนาะค่ะ เข้าที่สองหนึ่ง งวดที่แล้วได้เลขเก้าเนาะค่ะ ได้เลขเก้า เข้าที่สองศูนย์เก้า งวดนี้ แอดบริคัดวิธีทำออกมานะคะ เขียนออกมาซื่อๆนะคะ บ่มีเวลา ถ้ามันเข้างวดนี้ยังว่ากันใหม่เนาะค่ะ งวดนี้ได้เลขแปด พี่น้อง คือยังติดดับเพิ่นคักแน่แท้เนาะค่ะ ติดดับเพิ่น สะเมาเลยเนาะค่ะ กะ มันกะบ่แน่คือกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะเลขเด่นกะยังหลุดได้เนาะค่ะกะบ่แน่กะบ่ได้ว่าของสูตรของเพิ่นเนาะของไผนะคะ อ่าเลขเด่นเลขดับ เห็นเพิ่นบอกว่าดับบนดับล่างพร้อมเนาะค่ะบางช่องเนาะ อ่าช่องเลขดับเนาะค่ะ กะเอาสู้กันไปพี่น้องเฮาก็บ่ฮู้จักคนเนาะค่ะ บ่ฮู้จักจักคนว่ามันสิมาหรือสิบ่มาเนาะค่ะไปเบิ่งสูตรที่สองนะคะ สูตรที่สองสูตรนี้พี่น้องก็จะเห็นแอดลงอยู่ดอกเนี่ย จะเดินลงมาจังสี่มาหลุดอยู่งวดที่ได้เลขห้าเนาะค่ะ ได้เลขห้า หลุด ก็เดินมาจังสี่งวดที่แล้วได้เลขสองไปหลักร้อยนะคะ เลขตัวเดียว สองศูนย์เก้า ห้าหนึ่ง ไปหลักร้อยเลขเด่นตัวเดียวเอานะคะ เอาขอให้เดินต่อนะคะ เลขเด่นตัวเดียว สิเดินต่อบ่ อ่าไปหลักร้อยก็ต้องเอาพี่น้องเพราะว่ามันเป็นเลขเด่นตัวเดียว เด่นบนล่างตัวเดียวเนาะค่ะ ซื้อหัวคอเพิ่น หนาวเย็นค่ะค่ะพี่น้องหนาวเย็นขนาดเลยนะคะ วิธีทำเนาะค่ะ วิธีทำแอดเขียนใส่เล่มนี้ สูตรนี้มีวิธีทำเพราะว่ามันได้ลงตั้งงวดที่แล้วนะคะ วิธีทำได้เลขสองมาหลักร้อย วันนี้วิธีทำตัวนี้นะคะ สองศูนย์เก้า ห้าหนึ่ง เก้า หลักร้อยบวกหลักหน่วยบวกหนึ่งคงที่ สองบวกเก้าได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดคือหนึ่งบวกหนึ่งได้สองอีกพี่น้อง งวดนี้ได้ที่เลขสองอีกนะคะ ใส่ผีนะคะ ได้เลข สอง ที่ผ่านมามันก็เคยประกบคู่กันเข้าอยู่เด้ค่ะ โอ้ยลมแห้งค่ะพี่น้องหนาวแห้งซ้ำเด้ค่ะเนี่ย หนาวเย็นบักขนาดเลยนะคะ หนึ่งสองกับประกบคู่กันเข้าสามสี่ สามห้าหลุดเนาะค่ะงวดนั้น สองศูนย์ก็หลุดนะคะ ศูนย์หกมาทั้งสองสูตรแต่ประกบคู่กันบ่ได้ ก็ถามว่าเคยประกบคู่กันเข้าบ่เคยนะคะ เคยประกบคู่กันเข้าอยู่ เนาะค่ะ พี่น้องมักบ่ เลขสองนะคะ เลขสอง ไปสูตรนี้นะคะ รอบนี้แอดจะเอาเด่นตัวเดียวเด่นบนล่างตัวเดียว สามสูตรนะคะเอามาลงให้พี่ให้น้องไปดูสูตรที่สามเนาะค่ะ ไปดูสูตรที่สาม คือสูตรนี้นะคะ บ่ได้ลงวันที่นะคะงวดที่แล้ว ลงอยู่ค่ะพี่น้องจะเห็นอยู่ ผู้ที่ตามแอดจะเห็นอยู่นะคะ แต่แอดบ่ได้ลงวันที่นะคะ อ่าหาลังเทียก็ลืมเด้ค่ะพี่น้อง สองเดือนหนึ่งหกแปด มาที่ สองศูนย์เก้า ห้าหนึ่ง เข้าอยู่ค่ะ เข้าที่เลขศูนย์ ศูนย์เก้าเนาะค่ะ รุดได้ค่ะงวดที่ได้แปดออกแปดหกสามสองหนึ่ง รุดไปเนาะค่ะ งวดนี้ตามต่อพี่น้องว่าจะได้ตัวใด เอฟ ซี พี่น้องผู้ที่ตามแอดจะเห็นอยู่เด้สูตรนี้เนาะค่ะ แอดจะลงมาจังสี่เรื่อยๆเรื่อยๆมาหลุดงวดหนึ่งเนาะ ค่ะ วิธีทำเนาะค่ะ เจ็ดสามศูนย์ สองศูนย์เก้า ห้าหนึ่ง เบิ่งตำแหน่งไปเลยเนาะค่ะ แอดสิบวกผิดอีกบ่นะคะ บ่มีคงที่นะคะ บวกไปเลยบ่ไม่มีคงที่ หลักแสนบวกกันหนึ่งครั้งหลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักพันสองครั้งหลักสิบบนสองครั้งหลักหน่วยบนหนึ่งครั้ง หลักสิบล่างหนึ่งครั้งได้เท่าไหร่เท่านั้นเลยเนาะค่ะ เจ็ดบวกสามได้สิบคือศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์ ศูนย์บวกเก้าก็ได้เก้า เก้าบวกห้า ได้เลข สิบสี่เอาแตะเลขสี่เนาะค่ะ ได้เลข สี่ เป็นเด่นบนล่างตัวเดียวสามสูตรเนาะค่ะ เด่นบนล่างตัวเดียวสามสูตรพี่น้อง เดี๋ยวแอดจะเอาเทียบชนกันให้เบิ่งเนาะค่ะ ปะ ก็เข้าทาอยู่ตัวละพี่น้องว่า เป็นยังไงงวดที่แล้วพี่น้องสองศูนย์เก้าบ่แอดบ่ได้จริงๆแล้วมันแยกมันบ่ได้ลงคลิปเดียวกันเนาะค่ะแยกลงแล้วก็สูตรอ่าที่ลงน้ำกันเขาหลุดหมดจังซี่ไหมคะ แอดก็เลยจับ สองศูนย์เก้า สองเจ็ดหลุดสองหนึ่ง สี่สาม นะคะ สูตรนี้หลุดสองสามมาทั้งสองทั้งสามนะคะ มาทั้งสองทั้งสาม นี่ค่ะพี่น้องมันเขียนบททอกันนะคะ นี่นี่ เอา เบิ้ง นี่แหละค่ะสองสี่แปดเด่นตัวเดียว มีทั้งสูตรหลุดสูตรได้เลขแปดยังบ่หลุดนะคะ สูตรได้เลขสี่หลุดไปงวดหนึ่งสูตรได้เลขสองก็หลุดไปงวดหนึ่ง เอาพี่น้องเบิ่งเด้อค่ะมักบ่ มักกระจัดคัดกระพานเนาะค่ะ แคปเอาเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวแอดจะว่างนี่ทับให้เห็นตัวเลข ตัวหนังสือ อันนี้ของเซียนสารคามด้วยค่ะที่ได้เลขแปดนี่นะคะ เด่นบนล่างตัวเดียว รัฐบาลไทยเนาะค่ะ ได้เลขแปดตัวเดียวก็ย้อนแอดบ่มีสูตรเนาะค่ะ สูตรมันจะอยู่ในเล่มนั่นบ่ได้คัดออกมาเนาะค่ะ เซียนสารคามเอาพี่น้องแคปเอาค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ กระดาษมันเงื่งพี่น้องก็ต้องทับไว้นะคะ เอา แคปเอาเด้อค่ะ เอาคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ